ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนชวนฝันสุพรรณบุรีนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวขอฉลองเปใหม่แป๊บหนึ่ง ขอฉลองเปใหม่ก่อน ได้เปมาใหม่ใช้ไลกว่าเดิมชิลมากเลยเห็นคุณทรายเขามานอนอยู่เนี่ย4 ชั่วโมง ชิลบ้าคุณทราย
ดึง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 อย่างงานวัดอ่ะ
เหรอมันมากเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณเต้นแล้วไม่ได้นอนเลย
งานบวชปะวะทำไมไม่เชิญเราอ่ะเขารู้ป่ะว่าเรามา
ไหนลองดิ ไหนลองดิ
เนี่ยเราจะเต้นแบบ
เป็นนานเออ
เฮ้ยเราพูดว่าอะไรว่าเราจะภาพลักษณ์ที่มันดูไฮซ้ำไฮโซนะ
ใช่ ชุดให้เกียรติชุดนิดนึง
ให้เกียรติหน้ากูด้วย นิดหน่อยส่งท้าย เราไปแอบดูคนตัวเล็กเขารดน้ำผักกันดีกว่า
กูเหรอตัวเล็ก ตัวเล็กตัวนึง
เค ย อันนี้เคยตัวเล็กนี่คุณตัวเล็กเขารดน้ำผักอยู่นะคะ นี่ หรือคุณกุหลาบของเราอันนี้ต้นอะไรคะ กวางตุ้งค่ะนี่นะแปลงผักของเรา สักพักหนึ่งฉี่ใส่หน้า <laughs> พี่ตัวเล็ก
อาบน้ำหน่อยไหม
อาบน้ำหน่อยไหมอาบน้ำนี่คือแปลงผักของเรานะคะซึ่งมีทั้งผักบุ้ง กวางตุ้ง มะเขือพริก แล้วก็กระเจี๊ยบ เยอะมาก ปลาวนแม่งอยู่ตรงเนี้ยอันนี้จุดเกิดเหตุนะคะที่ไมค์เคยล่วงลงไป
โอเคเอาอีก
เดินผ่านทีไรเสียวสลังแวบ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  ปอกมะพร้าวกันไหมคะ
ดูท่าก็ไม่น่าแล้วนะ
โหเขาปอกหูต้องแรงเยอะเบอร์ไหนมาเนี่ย เนาะแกแต่มันอร่อยมากเลยนะหวาน ซื้อแดกเถอะเชื่อกูได้แดกแน่นอน ได้กินแน่นอนตอนนี้ปลาประชดแล้วนะยังให้อาหารปลาไม่เสร็จเลยกูมาถ่ายคลิปละ ทุกคนเป็นไงสวยไหม เฮ้ยหรือว่าเราจะรื้อตรงนี้วะแม่งดูยังไงไม่รู้เนอะ
ซื้อไปเลยเอาอย่างอื่นมาลงเอาดอกไม้มาลง
แล้ว เอาดอกไม้มาลงดีกว่าเนอะ เพราะว่ามันดูแบบ
ดูยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิงเป็นขนตูดเลย
ไหนดูดิ หมุนหน่อยค่ะ ร้องเพลงบ้านไทยทองหน่อยค่ะ
และนี่คือบ้านทรายทองที่ฉันปองประสูติแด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  ก็คือทำทุกอย่างเหมือนกัน ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันนะคะ เราจะไปทางขวาหรือทางซ้าย ไปขวาก่อนเราเชื่อคนง่ายค่ะ เราถึงมีผัวไงคะ
เฮ้ย เพื่อนแม่บอกว่าขวาทางนี้ ไปเถอะเดินไปเลย
เดี๋ยวก่อนกูผิดปะกูผิดหรือมันผิดกูถูกใช่ปะ
ใช่
โอเคนี่คือขวา นี่คือขวานี่คือซ้าย โอเค ทุกคนนี่คือต้นชมพู่นะคะ เหลืองแล้วอะ
หน้าเดี๋ยวเจอเลย
อุ้ยบอกเลยว่า ดอกดกมากนะต้นเนี้ย อันเนี้ยออกมาให้กูกินตั้งหนึ่งลูก <laughs> ไอ้อีดอก มาปางวะ
มะยงชิด
มะยงชิดอุ้ย พูดผิดอะ
มะยงชิด
มะยงชิด นี่อันนี้ลอกอร่อยมากแหละโทโร ภาษาอะไร นี่อร่อยมากโชรี่ นี่คุณจกเขาเอาองุ่นออกแล้วนะเขาไม่ไหวจะต้านเขาเปลี่ยนองุ่นไปปลูกตรงนู้นแล้ว
อะไรนะ
หวังว่าจะได้กินอยู่นะ ดูสบายนางชามเลยเนาะชามเลยไม่เป็นไรวะลิ้น ใครแอบมาตัดลิ้นกูตอนหลับปะงง
เติมโปรตีนไปแล้วนะ
เออ นี่มาดูต้นหมากเม่านี่มึงมาดูอีต้นอะไรนะ เหลืองอุละทองอุไร
ทองอะไรทองไร
ตบมันทั้งทีดิหมั่นไส้อยู่ตรงข้างถนนไม่มีคนดูแลเนี่ยออกงามเงิบเลย กูซื้อมาจะปีนึงแล้ว แม่งเอ้ยดู
ได้เด็ดไปกี่ดอก
ยังไม่ ดอกมีอยู่สองดอกมั้ง นี่มึงดู
ไม่แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ยแม่ดูดิเนี่ย เออต้นอะไรวะในคุณรดน้ำอยู่มีสองต้นต้นนู้นอีกขนุนเนาะเหมือนพี่จกเขาปลูกไว้อะ
พี่ส่งกระปุกอีดอกทำไมถ้าสมมติเป็นขนุนตรงนี้ก็คือบันเทิงอยู่นะ คุณเจ้ามาปลูกขนุนตรงนี้ก็ไม่ได้นะ
ต้องถามใบเหมือนขนุนอะ
นี่ทองอุไรอ่ะเห็นป้ายดอกเหลืองๆริมถนนน่ะ สวยเลยเนาะเราก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าเนี่ยเราปลูกเรียงเลยหนึ่งสองสาม
ใช่
มึงดู
เอาออกเถอะตอนเนี้ย
ทองอุไรเฮ้ยมันแอบมีใบอยู่นะ
เฮ้ยมันมีอยู่มันมีอยู่ให้โอกาสหน่อย
ให้โอกาสหน่อยอะ
กูให้โอกาสมึงอีก1 ปีนะ ถ้ามึงยังไม่โตกว่านี้มึงกลับบ้านเกิดมึงเลยมีหอลอกมีหมากเมากูก็สวยเลย
อันนี้คือสวย
อันนี้สวยมากรู้สึกภูมิใจที่เกิดมาชาติหนึ่งถึงเราจะไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้ไม่มีโอกาสเห็นดอกมาแล้ว สวยมาก เนี่ยชอบต้นนี้สุดเลย ดู
คุ้มนะ
คุ้มแม่งแล้วประเด็นลามไปบ้านเพื่อนบ้านแล้ว
อันนี้อะไรชมพูนะแม่ แพรชมพู
ไม่ใช่แคแคฝรั่ง
ฝรั่ง
แคฝรั่งดอกแบบสวยมากสีม่วง อันนี้อยากได้อีกอ่ะ
เอาไว้ไหน
มันดูร่มรื่นไง อันเนี้ยเห็นดอกแค่ช่วงตอนซื้อนะ นี่ออกดอกแล้วจ้ะ
เมื่อกี้คุณรดน้ำไง เออพี่ตายรดน้ำดอกใหญ่เลย
เออ และนี่คือสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ
สาหร่ายเกาหลี
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านไง คือสาหร่ายมันเยอะมากคุณโจก็เลยมาแบบทำเป็นปุ๋ย นะแล้วสักพักต้นไม้ก็จะมีปีก ไม่ใช่นกอีดอกมันต้องเป็นป่าป่ะป่าต้องมีครีบงงจัง เฮ้ยนี่เป็นไงกูขู่แม่งทุกวันจนมันบอกออกก็ได้ว่าใบ หล่อมแหลมมากอะลูกเอางี้นะแม่ให้เวลาหนู1 ปีนะงั้นหนูไปพร้อมทองอุไร เดี๋ยวขอตัดภาพมาทางนี้หน่อยได้ไหมเฮ้ยหรือจะเดินไปทางนี้แล้วอ้อมมานี่วะ
เดินไปที่ครัวแล้วขึ้นสะพานนี่มันมีมาถึงหน้าบ้าน
มานี่แล้วกูก็ไม่ไปสะพานสักทีอะดิ
นี่ก็เดินวนก็นู่นไปเลย
แล้วไปทางไหนเฮ้ยยังไม่เห็นบ้านเลยนะอ่ะขอดูบ้านก่อน
แวะก่อน แล้วมันก็เดินกลับมา
ฮะกูยังไม่เดินไปนู่นเลยกูเดินกลับละ
แม่มึงเดินไปเนี่ยแล้วก็เดินกลับมา
ผู้กำกับคะเรียงสคริปต์ใหม่ก่อน และนี่ก็คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองประสูติ สวยไหม นี่กุหลาบนะคะเดี๋ยวสักพักมันจะเลื้อย สักพักก็คือปปีหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเลื้อยเป็นซุ้มกระบอง อุ้ยอีดอกปิงปองเรายังอยู่เลยอะ ปิงปองสีสีอะแต่ว่ามันเป็นดอกเขียวหมดแล้ว
ขึ้นใหม่อ่ะ
เออนี่กุหลาบ
หมดไปเยอะอยู่นะต้นไม้อ่ะ
โอ้โหมึงอีแค่ตรงเนี้ยจะเป็นแสนเนี่ยแค่แถบเนี้ย
ใช่
เฮ้ยอันนี้ก็โตอยู่นะอันนี้ดอกอะไรวะมือหอมหอม
ของมะลิเหรอ
หอมบุญลี
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
หรือหอมเจ็ดชั้นอันเนี้ยเนอะซื้อมาตอนซื้อเนอะใบแบบ
ไม่แล้วนี่ต้นอะไร
หอมหมื่นลี้หรือหอมเจ็ดชั้นหอมหมื่นลี้ หอมไปถึงกรุงเทพอ่ะ อันเนี้ยคือแบบดกมากเลยอ่ะ นี่จำปีฮะ
ใช่ใช่
จำปีจำได้เลยตอนซื้อมาแรกหอมมาก คือจอยจะชอบปลูกไม้หอมแล้วจอยเป็นคนตัวหอม มีเสียงกระซิบเบาๆเหมือนด่ากู ไม่ใช่ อันนี้ต้นอะไรนะ
ไม่เอา ยังไม่มีใครพูดอะไร
อันนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้จิกน้ำเปล่า
ไม่ใช่จิกน้ำดอกหอมๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ดอกหอมๆช่างแม่งเหอะบีอย่าไปคิดเยอะเลย
หีน้ำหีน้ำจิกมุจลิน
มึงจะตะวุนจิกให้ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะอุ้ยจะนั่งโซฟาสักหน่อยเฮ้ยโซฟาอะไรอ่ะชิงช้า คุณทรายทำไมคุณรดน้ำขนาดนี้คะ
เปีย ก็จะลดหลังคาแล้วตอนแรก
มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากนะทุกคน มันก็จะเห็นบ้านเห็นชิงช้าอันนี้เป็นมุมที่แบบ ที่เราซื้อ
โอ้ EDM มากอะ เฮ้ยเราต้องขับรถตามเสียงเพลงวะเอามาทำคอนเทนต์ขับรถตามเสียงเพลง
ของบ้านงานทำไมไม่เชิญกูวะเขาไม่รู้ว่ากูมาแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นก็ไปทางนู้นเฮ้ยเรา
เออไปมั่วบ้านงาน มั่วบ้านงาน
เออใช่ หรือเราเดินตีเนียนไปเลยหัวล้อแบบเฮ้ย สวัสดีค่ะ
ผมจบเรื่องของข้าวเจ้าชอบแบบใครอ่ะ
อืม
มีใครรู้จักมั้ง
นี่อันนี้จิก นี่จิกอะไรสักอย่าง
เนี่ยจิกมุจลิน
เออที่มันห้อยๆ
เอ้ยอันนั้นมันแก้วมุกดาที่แม่บอกอ่ะ
เออถูกต้องอันนี้ผู้จุมพลเหมือนอินต้นนี้เหมือนเงาะเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ผู้จุมพลค่ะ
เหมือนง้อโรงเรียน
เออนี่ชิงช้านั่งได้อยู่คุณทรายเขาเว้นวาระมาให้คุณนั่ง
ไม่จริงๆก็รถแต่มันแห้งไปแล้ว
ชิงช้า ชิงช้าเนี้ยมาจากกรุงเทพใช่ปะวะ
ใช่บ้านแม่
บ้านพี่ปุ๊
อันนั้นคือต้นอะไรคะ
ซื้อ
เออ
ไม่รู้คุณโจกเขาจิ้มไปทุกที่
นั่นแหละโอ้มาต้นไม้ต้นนั้นแหละ
ต้นอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้นโพหรือเปล่า แกเอาจริงนะพอเราปิดกั้นกระจกตรงนี้ไม่ได้มาใช้เลยเนาะ
ลองนั่งรอพี่ที่บ้านนะ
รอพี่ที่ไหนอะพี่ใคร
ที่มา
เนี่ยพี่มาแขนอันนี้เป็นครัวที่เราต่อเติมกระจกนะทุกคนแต่ว่าใช้ได้จริง
ไม่ได้คุ้มด้วย
คุ้มเลยแหละ นอนไปหนึ่งงีบคืนนี้มึงเจอกันไลฟ์สดถึงตี 2
พี่กะว่ากินข้าวอิ่มขึ้นบ้านเลยนอน
เฮ้ย
ทิ้งแม่ไว้ในคนเดียว
เฮียทำไมพูดอย่างนี้กูสาชาร์จแบตกะแบบไลฟ์มาราธอน นานๆจะมาที เดี๋ยวเราแอบเข้าไปตีท้ายครัวเนี่ย ตอนนี้เราก็ตีท้ายครัวที่บ้านสวนคุณจกนะคะเราได้กลิ่นแบบอะไรหอมๆนะคะเดี๋ยวเราจะ
ไม่จะ
ไม่ได้จะถึง
ไปเถอะหนูว่าไปบ้านงานเถอะ
นี่ค่ะเรามาตีท้ายครัวแล้วนะคะทุกคนอุ้ยกลิ่นเขากำลังทอดไก่ค่ะนี่ทุกคน
ชิมก่อนได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรา
มันไม่ร้อนเลยไปอยู่ไหน ไม่รู้ไม่ใช่บ้านกู
ไม่ต้องเปิดหรอกเธอนั่นแหละช่างมันเถอะมันมืดเหรอ
อันบนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ให้เขาทำกับข้าวเห็นปะ
อันบน เปิดแม่
ไก่ฉ่ำนี่ทอดไก่เหมือนบ้านงานเหมือนกันนะ
อันนี้มีการกระถิ่นนะคะ
เออ
นี่ทำไมไม่เอาใช้มันพัดลมมา
มีสารพัดไก่เลยทั้งปีกทั้งอะไรเงี้ยอุ้ยเหมือนตู้อบซาวน่าเลยอ่ะ
ร้อน
ไม่ได้แล้วต้องทำครัวใหญ่แยกแล้วเป็นโรงเหมือนครัวแบบ
เนี่ยข้างหลังไงครัวไทย
ครัวไทยโล่งๆเลย เดี๋ยวขอหาตังค์ก่อนนะ เอาจริงนะเหมือนงูเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หลายคนจะถามว่าบ่อคลองอ่ะน้ำเต็มตลอดใช่เราก็ดูดจากคลองชลประทานมา เข้าให้มันเต็ม
ชื่อคลองว่า
คลองสีมาลามุย เฮ้ยแวะกระท่อมแบบหนึ่ง พอจะถึงจุดหมายที่ตัดเดินบ้าน2 ไร่กว่าเดินเหมือน5 ไร่อะ แวะทุกที่นะ
เฮ้ยมึงเสียงเพลงมาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ต้องเชิญกูแล้วถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็เรียกได้นะคะ ก็พร้อมจะไปอยู่บ้านงาน
สวย
อันนี้เป็นกระต๊อบที่ มีเรื่องเล่าต้นอะไรกะ
เฮ้ยนี่เหมือนขนุนเลย
ขนุนใช่ปะ
ไปยืนข้างๆดิ เอามึงเพลง
อันนี้ฮะ
เพลง เออเดินเดินไปอย่างเงี้ยเดินตามจังหวะ
เดินตามจังหวะเพลงอีสัตว์ไม่ถึงแล้ววันเนี้ยละ2 ไร่กว่า บ้านดาวเสื่อม อันนี้คุณจกเขาแบบเริ่มแบบว่า ไอ้นี่แหละไว้ให้เราสร้างบ้าน
เตรียมพื้นที่
อย่างพื้นที่เราจะสร้างบ้านแต่ติดตรงไม่มีตังค์
เท่าไหร่ ติดอย่างเดียว
ไม่มีตังค์นิดเดียวเอง
เขาได้ยินแม่พูดอย่างเงี้ยแหละว่าจะเอาบ้านมาลงเขาบอกว่าหืมเอามาลงทำไมไม่มีใครอยู่หรอก ไม่มีใครเขาอยู่แต่ว่าเคลียร์หมดแล้วนะ แค่เสียงในหัว เฮ้ยอันนี้อะไรแล้วเพลงอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปไหนๆไปคลิป5 ชั่วโมงกลัวอะไร อุ้ยยังเหลือต้นพริกไว้ต้นหนึ่งไว้ทำกับข้าว
ก็มีแบบมีพริกด้วยนะ
เออ แต่ว่าพริกแห้งเลย
เขาจะเอาไว้ทำใหม่ไงปลูกใหม่
นี่ไผ่จำได้ว่าทรายที่เราสั่งมา
ไผ่หวาน มีตรงนู้นอีกมีตรงนู้น
ไผ่เลี้ยงหรือไผ่อะไรวะ
ไผ่หวานอะไรไผ่หน่อไม้อ่ะ
ที่เขากินใช่ไหมใช่เพราะแม่เคยสั่งมา
ต้นสะเดาสะเดา
ไหนวะ
อยู่ใต้ต้นกล้วย
โอ้ยนี่สะเดาที่เราซื้อโตแล้วว่ะ นี่ไง
อันนั้นสะเดาเขียวใช่แล้วก็อันนี้สะเดาด่าง
ที่เราซื้อจากไอ้นั่นน่ะตลาดอ่ะใช่ก็ซื้อตลาด ตะไคร้ ใบมะกรูด ใช่เหรอวะ มะนาวมะพร้าวส้มโอมึงดูกล้วย
แตงแตงโม
นี่ค่ะจากสวนมะพร้าวไปสวนกล้วยแล้วเนี่ยนี่กูเดินกูจะหอบแล้วเนี่ยนี่มะนาว กล้วยจ้าอันนี้กล้วยอะไร
ตานีไปหรือเหี่ยว
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาดึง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 
น้ำว้า กล้วยน้ำว้า
เหรอ โอ้โห
ส่วนใหญ่
มึงดูนะนี่มึงยืนตรงนี้เดี๋ยวกูจะเดินเข้าไปดงเนี้ยนี่นะเหมือนดงกล้วยเลยดูดิ
ก็ถูกก็คือต้นกล้วย
ทำรายการเดอะโกสได้เลยเนี่ย
ไม้ตานีเหรอ
โอ้โหดูปีดิต้นหัวปีเริ่มเลยเห็นปะ โอ้นี่ก็กล้วยนี่กล้วยออกหมดทำอะไรกินทันกล้วยทับกล้วยตาก
ได้ก็พี่จกเขาจะทำอยู่
กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชีขนมโต๊ะ
ปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไป
ขนมอะไรนะข้าวต้มมัด
มา เอายังไงเราจะเดินไปทางนู้นต่อหรือว่าเดินไปนี่
เราจะลงคลองเดินเลาะ เดินลัดคลอง
เฮ้ยเรายังไม่ได้ข้ามสะพานเรือถอกเรือแถกเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินทางนู้นแล้วเดินไปแล้วนี่อ่ะให้เขาเห็นไปกูเหนื่อย เฮ้ยไปดูมะละกอก่อนปะ
ไปมันมาก่อให้เด็ดไปตำเลยดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงเขาออกนี่เขาปลูกดาวเรืองไว้ลอยกระทงเห็นปะ
เด็ดไปตำเลยไปแม่มะละกอ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่เด็ดไปเลยไปตำ
กินได้แล้วเหรอ
กินได้นั่นน่ะ
นี่ไงปุ๋ยของคุณจก เห็นนะ
ปุ๋ยยูเรียเอ้ยปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยมาก
ปุ๋ยชีวภาพ
เอาใบบัวมาหมัก นี่ต้นดอกแครดอกแครนี่เราซื้อมาปลูกหรือมันปลูกอยู่แล้ววะ
เราซื้อมา
ย่าต้นกล้วยก็ต้นหนึ่งมันจะออกกี่กอวะเนี่ย
มันออกเรื่อยๆแม่
ดูหัวปีดิกล้วยเยอะมากเลยหุ้ยมะละกอดอกฉ่ำเลย เฮ้ยอันนี้ดูดิอันนี้น่าจะ
เนี่ยได้แล้วน่ะ
เนี่ยเนอะ
เอาไปตำ เอาไปตำ
กินเมื่อไหร่พวกนี้ นี่ก็เป็นสวนผักนะคะ ผักที่คุณจกเขา
เฮ้ยปูหมดยังปูดองหมดแล้วมั้งเนาะ
หมดไปนานแล้วไม่ได้สั่งรอบหน้าก็ได้ขึ้นมา อันนี้เป็นแปลงผักที่เขาก็จะปลูกผักที่เขากินอ่ะเพราะมันกินไม่ทันไง นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เพลงช้าเพลงช้า
เฮ้ยเขาเพลงช้าเขาทำไงเต้นรำเพลงช้าทำไงกัน เขามีปลูกทุเรียนนะจะบอก ใช่
อยู่ไหนอ่ะนี่เปล่า
นี่หรอนี่หรอเหมือนไม่เชื่อเหรอ
เหรอที่ไงไผ่
มึงแป๊บนึงนะผักกระเฉดกูไปไหนหมดแล้วน่ะเฮ้ยแล้วต้นอะไรล้มอ่ะสะเดาเหรอ
เขาบอกว่า กระเดา ก็แม่บอกเองว่าทำไมไม่มาขึ้นตรงนี้ลูกมันก็เลยล้ม
มึงสะเดาล้มหักอ่ะ
แสดงว่า
ลมมันแรง
ลมแรง เสียดายตายแล้วนะ
คือตอนแรกอ่ะดูดิปลูกอะไรนะ กระเฉดโดน
ผักตบกลืนไปหมดแล้ว
หักตบเดี๋ยวต้องจ้างคนไหมนี่เนาะหรือเนาะกระตัดเนี่ย มันดูรกอ่ะงู
เดี๋ยวอะไรนะเรากระทงพี่โป๊มาพี่โป๊ลื้อ
เดี๋ยวอนาคอนด้ามา
เดี๋ยวว่าไปนะมันมีคนเลี้ยงเผื่อหลุดมา
ผักกระเฉดกูหายไปหมดแล้วตอนนี้ มีแต่ผักตบชวาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวต้องจ้างคนมารื้อมาตัด มะม่วง โอ้ตรงนี้โล่งเลยเนาะเสียดายขนุนดูดิเพี้ยแดกหมดแล้ว
จำปาดะ
เหลือแต่ตอ อันนี้ต้นอะไรวะทำไมมันเหลือแค่นี้อะ
มันถอนไปแล้ว
เอาจริงนะผลไม้ได้กินปะ
ไม่ได้กินเลย
มันอยู่ใกล้ไอ้นี่ด้วยแหละมะพร้าวเพี้ยมันเยอะ
ได้กินแต่มะม่วง นี่ไงพี่จกเขาห่อแล้วฝรั่ง
เฮ้ย ฝรั่งยังได้กินอยู่นะ หวังว่าจะได้กินแต่มะม่วงได้กินฉ่ำเลยแหละ
ใช่มะม่วงกินเป็นเบื่อเลยอ่ะ
มะม่วงฉ่ำเลยแต่ผลไม้อย่างอื่นลุ้นอะ
อันนี้มะเฟือง
เพราะว่าเพี้ย มันเรียกเพี้ยหรืออะไรวะเพี้ยวะ
เปียะ
อันนี้ต้นอะไร
มะเฟือง
มะเฟือง
นี่ละมุด ละมุดก็ออกหลายลูกอยู่นะแต่มันแกรนไหม
แก
นู่นไงนู่น
นหมดละละมุดอะ
อันนี้กระท้อน
ทับทิม ทับทิมสองต้นเลยเหรอ
ได้
อุ้ยอันนี้มีลูกอะ ต้องห่อปะ
ไม่ต้องก็ได้
แต่มะยมไม่ได้กินเลยนะ
มันออกมาตอนนั้นดกเลยเนาะแต่ไม่ได้มากิน
แต่ไม่ได้กินละ เดี๋ยวเราไป ไหน นี่ข้ามรั้วแล้วไปเลยไปเลยออกนอกบ้านข้ามรั้ว
เริ่มจะมืดแล้วนะจ๊ะ
กู ใช่
ยังเหลืออีก30 ชุดนะจ๊ะ
เฮ้ยได้ดิพรุ่งนี้ก็มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม แม่งอีห่าเดินถ่ายนี่กูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แต่เขาทำอย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ คือเป็นแบบระเบียบดี
ระเบียดเลี่ยนเลี้ยนนะ นี่ถ่ายไปบนบ้านให้เขาดูระเบียงนะกูชอบกล้วยไม้มาก มันเป็นอะไรที่แบบโหคุ้มชิบหายเลย
เท่าไหร่นะ 700
3 อาทิตย์กระถางละ700
คุ้มแล้ว
3 อาทิตย์ ดูดิยังอยู่เลย
ถ้าไม่ตัดออกอ่ะมันก็จะอยู่เรื่อยๆ
เหรอ เนี่ยแล้วดูดิเนี่ย
แต่ถ้าตัดมันก็จะขึ้นใหม่ไง ใช่แต่ถ้าตัดขึ้นใหม่ดอกถ้าดอกมันจะช้ำใช่
แต่ดูแล้วมันน่าจะแบบลำไรเนอะจ้าจ้าไม่ไหวเนอะ
ใช่ลำไร
นี่เดี๋ยวแกอยู่กันตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่จะเดินขึ้นสะพาน สะพานข้ามคลอง
แสนแปด
แถมจะพายเรือไม่ได้พายกู เดี๋ยวพาเดินขึ้นสะพานนะคะทุกคน เรือล่มในหนอง โอ้ยแม่งเอ้ยเหนื่อยว่ะเดินแค่เนี้ย
ใหญ่ทำไมอ่ะ
นะ
ขายไปเลยทิ้งขายทิ้งไปเลยซื้อไร่เดียวพอ
10 ล้านมา10 ล้าน10 ล้าน10 ล้านอะไรอ่ะ
ขาย
เอาว่า10 ล้านมาทักมาเลย เดี๋ยวซื้อให้คุณจกใหม่3 ไร่หนักกว่าเดิมอีก <laughs> คุณจกร้องไห้คุณจกบอกนึกว่าจะเล็กกว่าเดิมเปล่ากูซื้อหนักกว่าเดิม
เฮ้ยมุมนี้สวยอ่ะเขาหนึ่งบทเพลงได้
นึกว่าให้กูพักให้กูสักหนึ่งบทเพลงอีตัด อีนี่แม่กูพักเลย มาเด้ นี่แหละนกเขากูจุกจุกกูนกมันมีคู่หรือไร ฉันไม่รู้ทำไม ถอดใจเดินเดินไปดุมดุม
เวอร์ชันไหนวะ
เฮ้ยเราต้อง support เพื่อนน่ะเพื่อนให้เต้นเราต้องเต้นเพื่อนบอกให้ร้องเราต้องร้องเอาปะ
ดุมดุม
<laughs> จบคลิปได้อย่างอีอ่ะเหนื่อย
บ๊ายบาย
ให้บ๊ายบายด้วยนะ